늦잠을 자더라도 좋아. 이번이 너를 만날 수 있는 유일
สวัสดีค่ะ มัด Anonymous ค่ะ วันนี้นะคะ มัดและ Lisaguru.com จะพาทุกคนมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจค่ะ Number 7 Protect and Perfect Intense Day Cream and Eye Cream ค่ะ สำหรับ Protect and Perfect Intense Day Cream SPF 15 นะคะ มันว่าเป็นครีมที่สามารถจะช่วยลดขั้นตอนในการบำรุงผิวตอนเช้าได้อย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าเป็นครีมที่มาพร้อมกับสารป้องกันแสงแดดนะคะ นอกจากนั้นยังให้ประสิทธิภาพเทียบเท่ากับการทาเซรั่มด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เนื้อครีมก็ยังมีความเข้มข้น แต่ว่าเมื่อทาลงบนผิวนะคะ จะให้ความรู้สึกบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ก็เลยเหมาะกับการใช้ในช่วงซัมเมอร์ที่ อากาศร้อนแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยมันได้ง่าย แต่ว่าสำหรับตัวนี้นะคะ ไม่ทำให้ Makeup ของเราเนี่ยละลายหรือว่าเป็นคราบค่ะ นอกจากการบำรุงผิวหน้าแล้วนะคะ ผิวรอบดวงตาก็เป็นสิ่งสำคัญที่หลายๆคนมองข้ามค่ะ มัดเองนะคะก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเกี่ยวกับริ้วรอยใต้ดวงตานะคะ อาจจะเกิดทั้งการนอนดึกนะคะไลฟ์สไตล์ของคนเดี๋ยวนี้ หรือว่าอาจจะเกิดจากการบำรุงที่ไม่เพียงพอค่ะ นี่เลยค่ะ Protect and Perfect Intense Eye Cream นะคะ ใช้คู่กับตัว Day Cream นะคะ จะทำให้มีการบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึก แล้วก็สมบูรณ์แบบค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นความรู้สึกของมัดที่มีต่อผลิตภัณฑ์ Number 7 Protect and Perfect Intense นะคะ Day Cream แล้วก็ Eye Cream ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าแต่ละคนมีสภาพผิวแล้วก็ปัญหาผิวที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นนะคะมัดอยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับสภาพผิว แล้วก็เหมาะกับความต้องการของตัวเองนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่เป็น Skincare ดูแลแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยนะคะ ก็สามารถจะไปทดลองผลิตภัณฑ์ของ Number 7 ได้ที่ร้าน Boots ทุกสาขาเลยค่ะ ติดตามมาเพิ่มเติมนะคะได้ที่ facebook.com/anonymousfanpage และ lisaguru.com ค่ะ Number 7 Protect ผิวสวยใสให้ดูอ่อนวัยแบบ Perfect ค่ะ สวัสดีค่ะ